เมื่อกี้คือ jump scare เหรอ
เออ
อ๋อเพิ่งรู้
jump scare
เมื่อกี้กูควรตกใจใช่ไหม
คือเหี้ยอะไรอะเหี้ยอะไรอะ
โอ้ยเฮีย
โอ้โนมันมาโผล่หน้ากูเลย
โอ้น่ากลัว อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาเจอโอ้ยไม่
กูรีวิว
โอ้ยเพื่อนกูตายเพราะผีแม่ไม้ไป
อ๋อ เฮ้ย ว่าแต่ว่าได้เหรอ
What the fuck
ไอ้ปั๊ม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยบินได้
อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้โม้
โอ้ยอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ
มาดิ เดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้มึงใช่ไหมวิ่ง
โดนกูเฮีย
วิ่ง
หลวงพ่อปอง
หลวงพ่อโป้งไอ้สัตว์โดนแดด
บินมา เร็วรีบบิน ผ่านมานี่
ทำไมหน้าเป็นงั้น
ใครไม่เข้ามันก็ตอนต้นเกมนี่หว่ากูเชื่อเลยบ้านหลังนี้มีผีเพราะฉะนั้นกูจะเข้า
แรงชั้นสองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหัวแตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูเห็นห้องใต้ดินแล้วกูรู้เลยต้องมีอะไรบางอย่าง มองปุ๊บแม่งกูตกใจ ฟังแม่งสั่นชิบหายเลย
มึงไอ้เหี้ยมึงไม่มึงขอบคุณที่เปิดมาไอ้สัตว์
ว่าบ้านนี้แม่ง มีเวนดิโกมีเวนดิโก้เป็นผู้จัดจัดซื้อว่ะ ว้า พ่อมึงตายพ่อมึง พ่อมึง
อะไรอะ
ควยควย
ปิดสี่ควายเกิดอะไรขึ้น
มึงไม่เห็นหรอกนะไอ้เหี้ย มึงไม่เห็นหรอกนะ แต่กูเปิดแล้วกูเห็นไง เอ้ยเอ้ยชิกระสุน แล้วก็ไฟฉาย
อะไรเลขอะไร เลขอะไร กด
อุ้ยเหี้ย
ยิงหาพ่อ